มันจะเหมือนการทำวุ้น
ใส่หมดเลยนะ ทิ้งให้มัน
นักเรียนตัวนี้ที่ทำมันมีหลายอย่างนะหลายสูตรนะวันนี้นี่ครูให้สูตรหนึ่ง
ดูด
ธรรมดามันจะมีเจลาตินถ้าเป็นสูตรครู แต่สูตรตัวนี้เขาไม่มีเจลาตินเขาใช้ตัววุ้น เป็นสูตรต้นทุนต่ำนึกออกไหมคะเขาใช้ตัวนี้ไปถ้าเรียนจะใช้เจลาตินก็ได้เนื้อของมันจะออกหนึบๆหน่อยนึกออกไหมคะก็เป็นลดผงวุ้นลงเพิ่มเจลาตินขึ้น
แช่ไว้ ตายก็ตลก
อะไร
ตายยังหัวเราะได้เลย้
อาจารย์คะวุ นนี่
ไปหัวบี้
คิดดู
จะรู้ว่าบริจาค แต่ว่าของฉัน
อาจารย์วุ้นนี่ไม่ต้องใช้ตานางเงือกแล้วใช่ไหมคะ
มันนางเงือกมันดีแต่ถ้าไม่มีอะไรก็เอา
อ๋ออ๋อถ้ามันได้ก็เป็นนางเงือกก็ได้ใช่ไหม
นักเรียนดูนะแบ่งเป็น3 กลุ่มนี่กลุ่มหนึ่งแล้วใช่ไหม
ขำเข้ามาเข้ามาขำไม่พายพี่นิดแซวอาจารย์
เอายกกระมังมาดิเอาให้เขาครอบครอง นักเรียนเดี๋ยวไปหาแรปมาแรปไปนะ
ครอบครองอ่ะ
พอดีเลย
เอานี่กลุ่มนี้ก็เลือกไปสักกลุ่มหนึ่งนะแล้วมีอีก2สีไปหาเลือกใครจะเป็นหัวหน้าทีมมาเตรียมวะ แต่อย่าเพิ่งเปิดพร้อมกันเดี๋ยวเวลาทำงานแล้วมันวุ่นวายค่อยๆทยอยเปิดจะได้ใช้ภาชนะร่วมกันได้เพราะถ้าเปิด3หม้อเนี่ยมันก็ไม่มีใครช่วยเธอนึกออกไหมอ่ะทีละกลุ่ม
อันนี้สีนี้นะ
นักเรียนดูนะคะทำนมรอได้แล้วก็แรปไว้ทุกอย่างแรปรอไว้นะคะ อันนี้เหมือนกันแช่ไว้สัก10 นาทีจากนั้นก็ไปตั้งเตาให้น้ำมันเดือดจัดเนี่ยเดือดจัดประมาณ17 นาที18 นาทีก็ใส่อะไรใส่น้ำตาลนึกออกไหมคะใส่คนข้นหวานใส่นมไล่ตามมาเรื่อยๆถูกต้องป่ะ รวมกันก็ประมาณ20 กว่านาทีแล้วก็มาเทใส่ถ้วย มีทั้งหมดกี่คน เทให้ได้จำนวนถ้วยตามคนนึกออกไหมคะเผื่อไว้ครูถ้วยหนึ่งไว้ชิมไม่ต้องเผื่อพี่พรเดี๋ยวครูชิมกับพี่พรเอง เผื่อไว้ชุดหนึ่ง มีใครจ่ายตังค์แล้วยังไม่มามีไหม
จ่ายหมดแล้วอาจารย์
มีไหมวันนี้ที่จ่ายแล้วไม่มา
มี
ใครอ่ะ
เมียตำรวจชื่ออะไร
เมียตำรวจ
อ๋อตาตาตา
เมียตำรวจค่ะ
ชื่อจ๋า
เมียตำรวจ
เอาเก็บไว้เข้าไม่เสียมันดันได้วันอ่ะเก็บไว้ให้เขาหน่อย
ปลาเลย
ป้าเล็กจ่ายป่ะ
ป้าเล็ก
ป้าเล็กใครเอาไป
ยัน
ป้าเล็ก
จ่ายไหม
เห็นพี่เราบอกว่าไม่จ่าย
ป้าเล็กเขาไม่มาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นี้เขาไม่มา
อ๋อไม่มาใครยังไม่จ่าย
ไม่มาเขาก็ไม่จ่าย
มีเมียตำรวจจ่ายใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนอาจารย์
ไอ้นักเรียนไอ้บอกเพื่อนว่าเพื่อนมันต้องดูด้วยว่าจ่ายหรือเปล่านะถ้าไม่มาเนี่ยต้องดูต้องไปถามอารมณ์ ว่าเขาจ่ายไว้หรือเปล่า ทุนทรัพย์เรายิ่งน้อย แล้วถ้าใครไม่มานักเรียนช่วยจ่ายหน่อยเถอะคือย้อนอาทิตย์มาเลย